รวมรถมือสอง JK สวัสดีค่ะ ชมเก๋งบ้านๆด้วยกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ราคาเบาๆค่ะ 89,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีน้ำท่วมและไม่ใช่รถประมูลด้วยนะคะ เป็นรถเก๋งบ้านๆโดยตรง TOYOTA VIOS 1.5 ตัว E ค่ะ รถยนต์ปี 08 เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ใช้งานได้สะดวกวิ่งได้สบายค่ะ ราคาตัดเงินสด 89,000 บาทค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีค่ะ เคยติดแก๊สแต่ถอดออกนานแล้วนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน สามารถขับวิ่งได้ทั่วไทย เอกสารมีครบพร้อมโอน ภาษีมกรา69นะคะ ยาวๆเลยค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้แถวถนนราชพฤกษ์นนทบุรี 1 ค่ะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ